ส่วนต่อมาเป็นส่วนที่มีความสำคัญกับการทำการตลาดของเรานะครับ ก็คือเมนูส่วนลดตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถมาเพิ่มส่วนลดนะครับ แล้วก็เอาโค้ดส่วนลดนะครับ หรือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่ามันตั้งค่ายังไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราจะเลือกเป็นส่วนลดคงที่เป็นราคา เช่นลดห้าร้อยบาท ลดหนึ่งร้อยบาท อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นร้อยละก็ได้ อันนี้ก็จะแล้วแต่ลูกค้าซื้อเท่าไหร่ก็ตามก็จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่ามันจะเป็นคูปองจัดส่งฟรีแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็มาเลือกที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะ เช่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มาสร้างโค้ดนะครับ สร้างโค้ดเนี่ย การสร้างโค้ดก็จะเป็นการทำโค้ดขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกค้าเอาไปใช้ เช่นเราไปยิงโฆษณาแล้วก็บอกว่าเนี่ยใส่โค้ดเอ่อใส่โค้ดอะไรดี INC สองศูนย์ อย่างเงี้ยนะ เพื่อลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อนุญาตให้ใช้ได้กี่ครั้ง อันนี้ก็มาใส่ได้ ถ้าถ้า leave blank หรือว่าไม่ใส่มันก็จะใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ จะให้มีการใช้ควบคู่กับส่วนลดอื่นๆ สมมติเราสร้างลด ยี่สิบ กับลด สิบ ออกมาเนี่ย จะให้ใช้คู่กันได้ไหม ถ้าไม่อยากให้ใช้อย่างเดียวก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ สมัครอัตโนมัติอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูแล้วสมมติ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนลดอ่ะ สมมติส่วนลดเท่าไหร่ ยี่สิบ ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนลด อ่ะ ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สองร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะ ส่วนลดใช้สำหรับอะไร อ่า เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน อ่ะ ส่วนลดใช้สำหรับอะไร เช่น ใช้สำหรับสินค้า สินค้าไหน อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับ หรือว่าจะใช้สำหรับคำสั่งซื้อทั้งหมดก็ได้ อันนี้คือลูกค้าเอาไปใช้เอง แต่เราสามารถที่จะมาติ๊กตรงนี้ครับ สมัครอัตโนมัติ ก็คือบนเว็บเราเนี่ย ไอสินค้าเนี้ย หรือไอการซื้ออันเนี้ย มันจะ ในช่วงเวลาหนึ่ง เช่น ช่วงสงกรานต์ แล้วก็มาตั้งค่าเนี่ย สงกรานต์นะ เมษายน สิบสอง ถึง สิบห้า นะครับ บนเว็บเราเนี่ยนะ สินค้าที่เป็น เอ่อเป็นสินค้า sneaker เนี่ยนะ จะได้ส่วนลดอัตโนมัติเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือจะสามารถเลือกเป็นกลุ่มสมาชิก มาเลือกเป็นหมวดหมู่อะไรแบบนี้ก็มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ พอตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะ แล้วก็เอาไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ด หรือว่าถ้าเกิดว่าเราสมัครอัตโนมัติ มันก็จะ apply ไปที่ร้านค้าของเราเลยทันทีนะครับ